สวัสดีค่ะวันนี้มาถึงบ้านก็อาบน้ำให้เรียบร้อย ล้างรถอาบน้ำอาบทั้งรถทั้งคน เพราะว่าเปียกเด้พี่น้อง รถทั้งคน ทั้งในก็เสร็จ
มาเจ็ดค่ะเพราะว่าทางไหนนะ
เสร็จคักอยู่ครับ
ใช้การ ตรวจสอบ ลูกสายของเราบ้านมาเหือะมาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาลูกชายเพิ่นมาเฮือนแล้ว ระวังส้นประตูอันกระ
เออนี่คือบอกว่าอ๋อ
นี่ระวังเด้อตัวนี้นะ
โอ้โหละบ้างมา
คำคูณได้บาทนี่จะเจ็บจะเป็นได้บาทนี่มีแต่ขนเงิน
หายเคาะหายเคนละ
ขนเงินขนทองมาบาทมาซองได้บาทนี่ ตั้งชื่อลูกชายชื่อว่าอะไร ขนเงิน
คนผู้ว่ะมันยัง
ขนเงินขนทองเข้าบ้าน พารวยพารวย ลูกชายพารวยใช่ไหม
อืม
เอาลูกชายพารวยเนาะ เอาหวัดดีพี่น้องเนี่ยนี่นะ
สวัสดีครับ
เป็นแนวใดแน่มือนี้
อะไรพี่โนเลยที่จะล้มนี่วันนี้
เป็นแนวใดมือนี้สัมผัสเบิ้ง
วันนี้ไปหับรถยังไม่ทันได้แกะวันนั้นพี่น้องก็ขอโทษนั้นแม่แม่ป้าลุง FC หลายๆเด้อที่บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวเพราะ
เครียด <laughs>
ก็เป็นครั้งแรกประสบการณ์ในชีวิตของบ่าวเป้ที่ได้มาพ้อเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เนาะ
เราไม่ได้ <coughs> มันฉุกเฉินเพราะว่าวัวมันกระโดดมาใส่
เพราะว่าพื้นซ่อแก้ได้มันคือ2-3 หมื่นยังแก้ได้
ได้พรุ่งนี้ก็แก้ได้แล้ว
เพราะว่าเฮาก็อายุยังน้อยเฮาก็เคยพ้อนะดีแต่บ่ได้เกิดกับตัวเองนะ
อืมฮึ
ก็ คือว่าเลยเนาะพี่น้องอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแต่บ่ฮู้ว่ามันสิเกิดตอนใดตอนใดมีแต่เฮาระมัดระวังเอาไว้หั้นล่ะ
อืม
มื้อนั้นที่เกิดเหตุก็ เฮาบ่ได้ไปเอาบ่ตุนเอาลูกชายอยู่เฮือน
อืม
ที่ก้อยไปกับสาวๆกับน้อง น้องสาวพี่น้องก็เลยเกิดเหตุว่าเป้ก็ ตื่นโง่ ตื่นมาแต่นอนจนบ่ฮู้จักที่จักแหล
ไปใส่รองเท้าไปดูฝั่งนู้นด้วยครับไปเปิดฝั่งนู้นด้วย
เนี่ยมันสิมาโสดเฮาได้นี่จอดซื่อๆก็โสดแล้วนี่
ไม่โซนไม่โซนไม่โซน <laughs> ยิ่งวัวยิ่งอันตรายมากอยู่เพราะว่าบ้านเพิ่นปล่อยอยู่ตลอดเด้พี่น้อง เขาเจ้าปล่อยงัว ปล่อยแบบ
รอบข้าง
เป็นฟรีเลยนะ
นี่แหละไปแล้ว
อือฮึ
เป็นกระโปงกับตามันแตกบ่เป้จะละป๊าด เกือบล้มทั้งยืนเลย เกิดเหตุเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยขึ้นกับรถง่ายปกติก็อ้อเป็นรถจักรมอเตอร์ไซค์ก็บ่เคยล้มเคยตำมีแต่ปกติ มันไม่ได้รถง่ายพอเกิดขึ้นวันนี้แบบละ ยังหับตัวเองบ่ได้นะ ก็ค่อยใจเย็นใจเย็นแต่ละตั้งสติให้เที่ยง ก็เลยว่าเออมันก็โอเค ใจเย็นขึ้นหน่อยนึง ถ้าว่าเราบ่ได้สติวู่วาบก็ถือว่าหนักเติบอันนี้ถือว่าเราตั้งสติได้ ทั้งเป็นห่วงคน ทั้งเป็นห่วงรถดี แต่ว่าเกิดแต่กับรถ คนบ่เป็นหยังก็ถือว่าโชคดีเติบ
คนบ่เป็นหยังเพราะว่าขับแบบระมัดระวังที่สุด
นะ ถือว่าโชคดีแล้วคนบ่เป็นหยัง
40
รถเป็นแต่ว่าเราซ่อมแปลงได้หั้นนะ คนเป็นซ่อมแปลง
พี่น้องอัน FC เพิ่นก็ถามมาว่าซ่อมแปลงราคาเท่าเหรอเท่าไหร่
ยาก ก็ประมาณหมื่นกว่าพี่น้อง ตีเป็นเงินกีบก็ 8 ล้านปลาย
14,000
8 ล้าน 8 ล้าน 2
14,000นะคะพี่น้อง เร่งพร้อมเด้ เร่งให้เสร็จเร็วๆ
พอดีอาทิตย์หนึ่ง
อือฮึ
ว่าจะเอามาสิจอดไว้ในบ้านให้ครบ 3 คืน 3 มื้อ
ให้ครบ 3 วัน
3 คืนแหละสิไป
ไม่ เรื่องที่ไม่น่าเหลือเชื่อคือคุณไปทำอะไรมา
แม่น บ่เป้ไปบะไปบ่นพี่น้องแต่ว่าไป
ไปบนไว้บนขอให้ได้รถ
แต่ไปเกิดที่บ่อนบ่นเลย
ตรงที่หน้าบ้านเลยได้พี่น้องหน้าบ้านหมองเพิ่นบนไว้
แต่ว่าเพิ่นเตือนเพิ่นให้เฮารู้จักไปหา
แบบว่าบ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อของแนวนี้ก็ ไม่ได้ลบหลู่อะเนาะแต่มันบังเอิญที่มันไปอยู่เกิดอุบัติเหตุงัวมันมา
แต่ว่า บ่เป้ แม่
ฟงมาตำอยู่หน้าเรือน
ว่าดีบ่เป้นับถือคุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่น้อยจนใหญ่เลยว่าขอเพิ่งบุญบารมีเพิ่นนั่นแหละ
อืม
ขนาดคือสิออกยากอยู่เนาะ
อ่ะเปิดประตูเบิ่งเปิดเบิ่งรถเบิ่ง คุณน่า
ลืมซีดล่างเนาะอันนี้ยาก
ต้องเอาออกมาล้างข้างนอกนะ
มื้อหน้ามื้อหน้า
เอาออกมาล้างก็ได้
บ่
เอาออกมาแล้วก็มาล้าง เอาแฟบเอาอะไรใส่ สองฝั่งเลยบงฝั่งคนขับกับฝั่งอันนี้ก็ต้องเอาออกมาล้างเลย
คำคูณเด้อบัดนี้เป็นคนรู้ผู้ดีอย่าเจ็บอย่าเป็นเด้อบัดนี้ได้ บ่ได้ซ้อนผังได้ไปทางใดก็ไป
หาเงินหาคำ
ได้รับได้ดีได้บัดนี้ฟ้าเงินหาคำนะ
พารวย
มันจะแคบน้อยๆนึงเพราะว่าเนื้อที่มันบ่กว้าง
เดี๋ยวสิลาดพื้นมาหอดพี่อยู่พี่น้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆอันนี้กำลังจะแจบแล้วนะรดน้ำรดท่าทุกวัน กำลังแจบแล้ว มันกำลังเสียว่า ดินกำลังเสียเอาทีถ้าเกิดละลาดตอนนี้เดี๋ยวประมาณปีหนึ่งมันแตกนะเพราะว่าดินมันทรุดข้างล่างเราพยายามลาด เอาน้ำใส่ให้มันอันนี้ เพราะว่าน้องก้อยยานที่สุดเพราะว่าเห็นมาแล้วอยู่บ้านเหมือนกันแม้กระทั่งปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องเบิดก็ยังทรุดลงเพราะว่าดินมันทรุดพี่น้องดินตารางมันบ่แน่น บางหม่องก็แน่นบางหม่องก็บ่แน่นมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า ดินมันทรุด บรรยากาศดีดีช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นบุญหลายอยู่ บ่เคยมาช่วงเดือนมีนาเมษา ไอ้จักเทื่อนะพี่น้อง มาถึงช่วงอากาศดี อันนี้เป็นป้ายโฆษณาสำหรับบัตรเติมเงินนะคะพี่น้อง พี่น้องมาสามารถ มาเพราะว่าบ้านเพิ่นต้องใช้แบบบัตรเติมเงินแบบขูดนะพี่น้อง ทางบัตรเติมเงินเพิ่นก็เลยแจกเอาให้มาติด ยามมื้อแลง นี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันต้องเอาดินมาใส่นี่ ฝั่งทางนี้อีกเทื่อหนึ่งเด้อนี่ นี่ ถมจ้า ท่อกับท่อมันน้อย นี่ มันก็อยากจะถมให้มันถึงขนาดนี้นะ เพราะว่าเสามันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เอาอันตะข่ายมาใส่ เนื้อที่น้อยแต่ใช้สอยแบบประหยัด ครับพี่น้อง กับทางแดง คนกายไปกายมาแน่เนาะ ทางนี้เพิ่นก็เข้าไปในหมู่บ้านเนาะค่ะ นี่บอกเพิ่นก็เริ่มออกมาอยู่กันแล้วเด้พี่น้อง แต่กี้เป็นป่าติ้วมาแรกๆ นี่นะ เป็นป่าผักติ้ว เป็นป่าผักติ้ว นี่ก็เป็นหม่อง ยามมื้อแลงมาก็เป็นหม่องนั่ง ใบไม้ก็กำลังโป่ง เห็นบ่พี่น้อง ใบอ่อนๆ กำลังโป่ง เป็นฮ่มเป็นเงาไปแล้ว นี่ เอาอันต้นอันไทรญี่ปุ่น ไทรเกาหลี มายาวไปพุ้น แล้วเฮ็ดเป็นหม่องนั่ง ให้เขามาเซลฟี่ มานั่งเล่น ภาษาวัยรุ่น อันนี้ก็เป็นทราย มันแจกไปหมด มันไปสุดหนทาง อันนี้แม่ก็เอามาไว้ เพราะว่าบัดยามฝนมันตกนะพี่น้อง มันก็จะได้ลง
บอกพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เราก็ไปอันนั้นแก้บนแก้บา
เราไปแก้บนเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง มื้อนี้มีผลไม้เก้าอย่าง แล้วก็ตามประเพณีเพิ่นเนาะ วันนี้ก็มีหวยลาวด้วยนะ นี่คือป้ายโฆษณาหวยลาว ปกติเขาก็ขายตามข้างทางกันนะ ของที่ร้านก็จะมีประมาณนี้นะ อะไรคะ ตัวพวกนี้ก็จะได้ลงของเพิ่มอีกอยู่ เพราะว่าพวกน้ำส้มน้ำหวาน แล้วก็มีพวก มันก็ ไม้กวาดคุณตาที่ทำอยู่ที่บ้าน เอามาวางไว้ขาย เผื่อมีลูกค้าสนใจ อันหนึ่งก็ประมาณ 30 พัน เปเป้ ไม้กวาดคุณตา 30 พัน ขายได้กี่อันแล้วนี่ ยัง 30 พันนี่เป็นเงินไทยเท่าไหร่คุณแฟน 20 บาท ฮะ 30 ฮะ
ประมาณ 50 บาท
ประมาณ 50 บาท ประมาณ 50 บาท 30 พัน 50 บาท ประมาณ 50 บาทก็บ่แพงดอกพี่น้อง ซื้อไปกวาด นี่พี่น้อง ตอนยามมื้อแลง โอเคจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ